สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ Mitsu IMP ค่ะ
นี้นะครับเรามีส่งรถสุดฮิตกันอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะคะ แล้วก็ยอดฮิตมาก ๆสำหรับรถ เจ็ด ที่นั่งตัวนี้นะคะ กับ Xpander นะคะ Cross Hev นั่นเองค่ะ
แล้วก็เป็นสีสุดฮิตเลยนะครับกับสีขาว White Diamond นั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับต้องบอกว่าราคายังได้ราคาพิเศษอยู่นะนะครับก็คือราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็โปรนี้นะคะ ได้โปรโมชั่นดีมาก ๆ นะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่ง สี่ ปี เพราะฉะนั้นก็จะได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลยค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์แบบไม่มีดอกเบี้ยกันเลยนะครับคันนี้แล้วก็ได้มีการสั่งตกแต่งเฉพาะที่ต้องการต่างหากด้วยนะครับ
สำหรับการตกแต่งเพิ่มเติมในโปรนี้นะ ลูกค้าชำระเพิ่มนะคะ เพียง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท แล้วเราก็ฟรีแพ็กเกจ ห้า ปีนะคะ ในการเช็คระยะให้ด้วย เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะว่ารถตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ทางด้านหน้ารถนะคะ เราก็จะมีการติดนะคะ โลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าแบบนี้นะคะ เป็นคำว่า Xpander Cross เลือกเป็นสีดำนะคะ จะได้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนั่นเองนะคะ ตัวกระจังนะคะ จะเป็นสีดำเมทัลลิกเพิ่มความหรูหรา แล้วก็มีการตกแต่ง emblem นะคะ ให้เป็นรถของรุ่น Hev นะคะ หรือว่าไฮบริดของเรานั่นเองนะคะ ไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ Daylight ค่ะ เป็น แอล อี ดี แล้วก็เป็นบ้างๆแบบนี้นะคะ สวยงาม ตัวโคมโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นระบบออโต้ด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดไฟได้ตามสภาวะแสงภายนอกนะคะ ถ้าอยู่ในที่มืดไฟหน้าก็จะติดให้อัตโนมัติเลย รวมถึงไฟตัดหมอกของเราก็เป็น แอล อี ดี นะคะ เน้นความชัดสว่างนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวชุดแต่งนะคะ คันนี้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้เลือกรับนะคะ จะเลือกเน้นเป็นการตกแต่งภายในรถนะคะ แต่ตัวรถที่มาเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งข้างล่างให้ชิ้นงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีการคลิปสีฟ้าด้วยนะคะ ให้ดูเป็นรุ่น Hev นะคะ ยังไงเดี๋ยวพาไปชมด้านข้างกันต่อค่ะ
ล้อนะครับของตัว Xpander Cross Hev นะครับก็ยังมาเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับและก็มาเป็นสี two-tone นะครับเป็นเทาตัดกับสีเงินนะครับแต่จะมีแถบนะครับเป็นสีฟ้าและพร้อม Kevlar นะครับสีดำๆตรงนี้นะครับให้ดูว่าคันนี้คือไฮบริดหรือ Hev นั่นเองนะครับไซส์ยางตัวนี้นะครับจะให้มาเป็นไซส์ขนาด สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็นของ Bridgestone นะครับโอ้โหบอกเลยคุณภาพนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับและระบบเบรกของรุ่นไฮบริดนะครับนี้จะมาพร้อมดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อไปเลยนะครับเนี่ยมีดิสหน้าดิสหลังนะครับทำให้มีระบบนะครับเวลาเราเบรกนะมันจะมีระบบ generate ไฟฟ้านะครับกลับเข้าไปเลี้ยงแบตเตอรี่ให้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบคุมเลี้ยวด้วยครับตัวนี้เป็นระบบ Active Yaw Control นะครับจะเป็นระบบช่วยเติมกำลังนะครับเวลาเลี้ยวนะจะมีเติมกำลังฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับทำให้การเข้าโค้งนะครับเฉียบคมและง่ายมากยิ่งขึ้นรวมถึงระบบเบรกนะครับไม่ว่าจะ เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี หรือ บี เอ นะครับก็มีใส่มาให้ครบเลยนะครับนอกจากนี้ครับการตกแต่งของตัว Cross ที่มาจากโรงงานเลยนะครับก็จะมีพวกซุ้มล้อเป็นสีดำด้านนะครับมาให้ทั้งสี่ล้อเรียบร้อยนะครับด้านกาบข้างนะครับเป็นสีดำด้านแต่มีการตกแต่งด้วยสีเงินนะครับแปะให้ดูเรียบหรูมากขึ้นนะครับตัวฟิล์มเราได้มีการติดตั้งให้รอบคันเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มเองได้รวมถึงกันสาดข้างเราติดให้ครบทั้งสี่บาร์เลยนะครับนี่แล้ว Cross นะครับจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือตัวราวหลังคาที่เป็นสีดำเงานะครับดูพรีเมียมและสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับก็คือเราไปสามารถติดพวก rack หลังคาเงี้ยเพิ่มเองต่างหากได้ด้วยนะครับกระจกมองข้างรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นกระจกแบบพับปรับไฟฟ้านะครับแต่คันนี้นะครับพิเศษตรงไหนมีติดกล้องรอบคันเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับมีให้หมดสี่มุมเลยนะครับไม่ว่ากล้องด้านข้างนะครับกล้องด้านหน้าหรือกล้องด้านหลังนะครับทำให้เราสามารถดูภาพแบบ Bird Eye View ที่จอภายในได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีการติดตั้งตัวกันลายมือเปิดเป็นของแท้นะครับเป็นแบบแข็งนะจะมีโลโก้คำว่า Xpander เป็นสี Kevlar นะครับช่วยกันรอยเล็บรอยแหวนเวลาเปิดประตูได้ด้วยและจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับล็อกรถนะครับอยู่ตรงนี้ให้เพราะรุ่นนี้ให้มาพร้อมกุญแจ keyless หรือ keyless นั่นเองนะครับทำให้เราไม่ต้องพกกุญแจนะครับเดินเข้ามาสามารถล็อกรถหรือปลดล็อกรถได้และจุดเด่นอีกอย่างนะครับที่ให้รู้ว่าคันนี้ก็คือไฮบริดก็คือตัว emblem ที่อยู่ด้านใต้กระจกนี้นั่นเองนะครับจุดเด่นคันนี้ก็คือความสูงของเขาเนี่ยนะครับที่มีความสูงถึง สองร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับทำให้สามารถลุยได้ทุกสภาวะถนนของเมืองไทยเอาเลยนะครับ
และด้านหลังนะคะก็จะมีเสาอากาศครีบฉลามมาให้ตัวรถนะคะ ได้ครบสวยทุกมิติเนาะมีสปอยเลอร์หลังนะคะ มาจากโรงงานให้พร้อมเลยพร้อมไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะไล่ฝ้าหลังทั้งหมดนี้นะคะ รวมถึงที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะ ไฟท้ายชัดเจนนะคะ เป็น แอล อี ดี สวยงามนะคะ คมชัดเนาะ กล้องนะคะ อย่างที่บอกเป็นกล้องรอบคัน เพราะฉะนั้นจะมีกล้องหลังด้วย เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังภาพก็จะขึ้นให้อัตโนมัติที่หน้าจอเลย มีทั้งมุม Bird Eye View นะคะ แล้วก็มุมด้านหลังด้วยนะคะ พร้อมกันนี้ตัวกล้องทั้ง สี่ ตัวรอบคันนะคะ จะทำหน้าที่ในการบันทึกภาพด้วยนะคะ ขณะที่เราใช้งานนั่นเองนะคะ นี่ด้านท้ายนะคะ ก็ยังมี emblem นะคะของ Hev ให้อีกนะคะ แล้วก็ข้างหลังนี้นะคะ ด้านล่างนี่ก็มีการคลิปสีฟ้าให้ด้วยนะคะ ก็ดูแบบสวยงามมากเลย และในส่วนที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมก็รวมถึงฝาท้ายไฟฟ้าของเราด้วยเช่นกันนะคะ การเปิดใช้งานนะ เปิดได้ทั้งจากกุญแจรีโมทนะคะ จากปุ่มของตัวฝาท้ายนี้แล้วก็มีปุ่มสั่งการในรถให้ด้วยนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆเลย เพียงกดแบบนี้อ่าก็ขึ้นให้อัตโนมัติเลยการซื้อเพิ่มนะคะ
แล้วก็ยังมีการคะ
ถาดท้ายด้วยนะคะ เวลาวางของเปียกนี่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการเลอะเทอะนั่นเองนะคะ นี่เขามีกล่องเก็บอุปกรณ์ให้ชัดเจนนะคะ นี่สามารถเก็บอุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะคะ รวมถึงมีอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางนะคะ แล้วก็ยังมีแบตเตอรี่ตัวเล็กนะคะ นี่เลยจะอยู่ตรงนี้นะคะ ในการเปลี่ยนแบตประจำปีลูกค้าก็มาเปลี่ยนจุดนี้ได้เลย รวมถึงการดูแลน้ำกลั่นด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมนะคะ อยู่ตรงนี้อีกนะคะ จะเป็นแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์ประแจขันบล็อกต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ภายในช่องนี้นะคะ รถของเราเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ สามารถปรับการใช้งานปรับการพับเบาะได้ตามใจเลย ด้านแถวสามนี้นั่งได้สบายนะคะ แล้วก็ปรับพับได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ด้วยนะคะ ส่วนแถวสองเนี่ยจะเป็นปรับแบบ สี่สิบ หกสิบ นั่นเองนะคะ การพับก็ง่ายๆนะคะ พับปรับลงไปได้เลย นี่ก็จะลงไปแบบนี้นะคะ
ภายในของ Xpander Cross Hev นะครับก็จะให้มาเป็นเบาะหนัง และเป็นเบาะหนังที่มีระบบ heat guard ด้วยนะครับ จะช่วยเรื่องของการสะท้อนความร้อนออกได้นะครับทำให้การสะสมความร้อนของตัวเบาะไม่มีมากด้วยนะครับ และยังมีการตกแต่งนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีน้ำเงินให้ด้วย รวมถึงพวกคอนโซลต่างๆนะครับ มาเป็นสีน้ำเงินให้ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ และพวงมาลัยของรุ่นนี้นะครับ ก็จะให้มาเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าหุ้มหนังตกแต่งมาให้สวยเลยนะครับ มีการเซตค่านะครับทำให้การขับขี่ง่ายมากขึ้น และมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยทำให้เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะในการหมุนพวงมาลัยได้ แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ มาให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะตัว Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกล หรือปุ่ม Multi Function ไว้ควบคุมการทำงานของเครื่องเสียง และก็ตัวควบคุมการทำงานของหน้าปัดดิจิตอลก็มีมาให้ครบเลยนะครับ แล้วการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถเปิดที่ปุ่ม auto ตรงนี้ได้เลยง่ายๆนะครับเนี่ย set auto ไว้ได้เลย เวลาเข้าที่มืดไฟก็จะติดเองนะครับ ออกที่สว่างไฟก็ดับให้เอง ไฟตัดหมอกก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับเราได้มีการเซตปุ่มสำหรับเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ไว้ตรงนี้เลยก็สามารถใช้งานได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ ที่เปิดที่ปัดน้ำฝนจะสามารถตั้งแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ แค่ set auto ไว้นะครับ ถ้ามี น้ำนะครับมาที่เซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้นะครับมันก็สามารถปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้เองเลยนะครับรวมถึงกระจกมองหลังนะครับรุ่นนี้จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่ตรงนี้ถ้ามีไฟสูงสาดเข้ามานะครับกระจกจะเปลี่ยนสีไม่ให้แสงสะท้อนเข้าตาเรานั่นเองนะครับสามารถเปิดปิดระบบอัตโนมัติตรงนี้ได้ด้วยนะครับใช้งานง่ายมากๆนี่เลยนะครับสิ่งที่ลูกค้า request มาก็คือตัวจอครับซึ่งเป็นจอขนาด สิบสาม นิ้วเป็นจอ Android นะครับและมีกล้องรอบคันในตัวเนี่ยนะครับนี่ระบบ Android มีมาให้ครบกล้องรอบคันนะครับนี่สามารถเข้าไปดู เนี่ยฟังก์ชันต่างๆของรถได้ตามนี้เลยนะครับเนี่ยมีรอบคันให้มีด้านหน้าให้นะครับหรือเราอยากไปดูด้านหลังจริงเข้ากล้องหลังก็ได้นะครับหรือกดตรงนี้ก็ได้ก็สามารถดูด้านหลังได้นะครับนี่ด้านข้างก็มีให้และเป็นแบบบันทึกภาพด้วยนะครับเนี่ยเราสามารถเข้ามาปุ๊บเนี่ยดูข้อมูลของไฟล์ที่เราบันทึกนะครับที่ตรงนี้ได้เลยด้วยนะครับหรือจริงๆก็จะมีแฟลชไดรฟ์นะครับที่เก็บข้อมูลไฟล์ไว้อยู่ในลิ้นชักตรงนี้ให้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับระบบแอร์นะครับก็จะให้มาเป็นระบบ Max Cool Air นะครับนี่เย็นเร็วถึงใจเลยนะครับกดปุ่มเดียวความเย็นมาให้สุดเลยนะครับหรือจะปรับเองได้ตามใจก็กดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะรถเรานะครับแล้วนี่ตัว fast charge นะครับเขาก็จะมีติดตั้งมาตรงนี้ให้ด้วยนะครับนี่สองจุดเลยนะแล้วก็ที่ชาร์จอีกอันหนึ่งนะครับเป็นแบบที่จุดบุหรี่ก็ยังมีให้อยู่และเกียร์นะครับของรุ่นนี้ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็น Electric Shift นะครับตัวนี้ใช้งานก็คือสามารถเลื่อนลงนะครับเพื่อเข้า D นะครับแต่ถ้าเลื่อนลงทีมันจะเข้า B คล้ายๆเกียร์ slow นะครับจะช่วยหน่วงความเร็วนะครับและมีการสร้างกระแสไฟกับจังหวะที่หน่วงให้ด้วยนะครับหรือกดเข้า P ตรงนี้ก็สามารถจอดได้เหมือนกันนะครับและนี่เลยนะครับมาเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบ auto brake hold มีมาให้พร้อมนะครับเวลาเดินทางในเมืองนะครับก็ใช้ตัวนี้ช่วยให้สะดวกสบายในการขับขี่มากขึ้นและมีปุ่ม Drive Mode ด้วยนะครับเพราะรถเราสามารถปรับได้ถึงเจ็ดรูปแบบเลยนะครับเนี่ย อี วี Mode ก็มีนะครับ Normal Mode Wet Mode นะครับ Gravel Mode Tarmac Mode หรือ Mud Mode หรือจะเข้าโหมดชาร์จเพื่อชาร์จไฟก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้หมดเลยนะครับการติดตั้งอย่างหนึ่งครับที่ลูกค้า request มาครับก็คือตัวไฟส่องเท้านั่นเองครับแล้วก็สามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับคันนี้เลือกมาเป็นสีฟ้าเข้าธีมกับตัวไฮบริดของเราเลยนะครับ
สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ พื้นที่ก็นั่งได้อย่างสบายนะคะ มีพื้นที่ขาพื้นที่ศีรษะก็ยังเหลืออยู่ อันนี้โจสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เลยนะคะ ก็ถือว่านั่งได้ดีมากๆ นั่งได้เต็มที่ สาม ตำแหน่งเลย มี belt ให้ครบทุกที่นั่ง กรณีนั่ง สอง คน ดึงตรงกลางนี้มาเป็นที่วางแก้วที่เท้าแขนก็ได้นะคะ ส่วนเครื่องปรับอากาศนะคะ จะอยู่บนศีรษะนะคะ สามารถเปิดปิดควบคุมความแรงของพัดลมนะคะ แล้วก็ปรับทิศทางได้เลย มีช่องออกให้ถึง สี่ ช่องลมที่ออกจะเป็นความเย็นนะคะ เพราะว่าเรามีคอยเย็นให้ด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีจุดชาร์จแบตนะคะ เป็น Type A Type C อยู่ตรงนี้เลยนะคะ รวมถึงเรามีไฟสองเท้าให้ในพื้นที่แถวสองนี้ด้วยนะคะ แล้วตัวเบาะแถวสองนะคะ สามารถพับปรับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ นะคะ ม้วนสามารถม้วนแล้วก็ให้คนขึ้นแถวสามได้ และยังเลื่อนรางหน้าหลังได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะสามารถเพิ่มพื้นที่นั่งให้กับแถวสามได้ด้วยค่ะ
สำหรับที่นั่งแถวสามนะครับ ถ้าเราเข้ามานั่งนะครับ ก็ถือว่าพอนั่งได้นะครับ ถ้าคนไม่ตัวสูงมากเกินไป อย่างความสูงผมอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนนะครับ ก็ถือว่านั่งได้ พอดีนิดนึงนะครับอาจจะแน่นไปนิดนึงแหละ ต้องอาจจะต้องเลื่อนเบาะตัวนี้ขึ้นหน้านิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มสเปซของหัวเข่านะครับ แล้วมีการดึงคอนะขึ้นมาเพื่อพิงคอนะครับ ก็สามารถนั่งเนี่ยพอดีเลยนะครับ พอดีศีรษะเลย แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ทั้งสองข้างนะครับ รวมถึงที่ชาร์จแบตนะครับ เป็นแบบคล้ายๆที่จุดบุหรี่มีติดได้ให้อยู่ด้านข้างนี้ด้วยนะครับ
ในส่วนของขุมกำลังนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ ไมเวกด้วยนะคะ สี่สูบ ตัวนี้ให้แรงม้าได้ถึง เก้าสิบห้า แรงม้านะคะ ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะให้ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แล้วก็แรงบิดที่ สองห้าห้า กันเลยค่ะ
แล้วรองรับน้ำมันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า หรือแม้แต่ อี ยี่สิบ ก็สามารถใช้กับรถเราได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และแถมยังเป็นระบบนะคะที่เน้นไปทางการขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าเป็นหลักนะคะ ทำให้การขับขี่คันนี้ค่ะ ได้ feel เหมือนการขับรถไฟฟ้าเลยค่ะ
โอ้นะครับ บอกเลยทั้งการออกตัวนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วยังสามารถขับด้วยไฟฟ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ
ใช่แล้วทำให้การขับเคลื่อนคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันนะได้สูงสุดถึง สิบเก้าจุดสอง กิโลลิตรกันเลยค่ะ
โอ้นี่คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะสิ่งที่เรามีให้ก็คือตัวแพ็กเกจเช็คระยะฟรี ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับ Service Package ตัวนี้นะคะ จะฟรีทั้งค่าแรงนะคะ ค่าเคมีภัณฑ์ และก็อะไหล่ในการเปลี่ยนถ่ายเช็คระยะตลอด ห้า ปีแสนโลนี้เลยค่ะ เข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศด้วยนะคะ
โอ้โหนะครับ คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องกังวลของตัวแบตนะครับ เพราะแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เรารับประกันให้ถึง สิบ ปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ
ค่ะ และในส่วนของเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ Hev ตัวนี้รับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีตัวบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ฟรี ห้า ปีเต็มอุ่นใจกันมากๆเลยค่ะ
โอ้โหนะครับ ทั้งความคุ้มค่านะครับ สมรรถนะนะครับ โปรโมชั่น หรือความคุ้มครองนะครับ ของอุปกรณ์ต่างๆ ก็ถือว่าจัดมาให้เต็มจริงๆนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็พิเศษมากๆสำหรับคันนี้ลูกค้าไม่ต้องมารับรถเอง เพราะเราจะไปส่งให้ถึงที่
ระยองกันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรานะครับ เอารถสุดสวยคันนี้นะครับ ไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ